I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่หงส์ยาหนักสโมสรออกมายืนยันว่าจอร์แดน เฮนเดอร์สันจะพลาดลงสนามให้กับลิเวอร์พูล 12 สัปดาห์จากอาการบาดเจ็บที่โคนขาหนีบ สโมสรลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแถลงการณ์โดยทีมแพทย์ที่เข้ารักษาอาการบาดเจ็บของจอร์แดน เฮนเดอร์สัน ก็ได้ออกมายืนยันผลการสแกนอย่างละเอียดรอบคอบเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับและจากการสแกนเบื้องต้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเพราะว่าการบาดเจ็บไม่ร้ายแรงและอาจจะพักรักษาตัวประมาณ 3 สัปดาห์และทำให้พลาดการลงสนามจำนวนอย่างน้อย 5 เกมตามที่เคยตกเป็นข่าวในช่วงก่อนหน้านั้น ซึ่งล่าสุดนะครับทางทีมแพทย์ก็ได้สแกนอาการบาดเจ็บของจอร์แดน เฮนเดอร์สันอีกครั้งเมื่อวันพุธที่ผ่านมาและพบว่าการบาดเจ็บบริเวณโคนขาหนีบของจอร์แดน เฮนเดอร์สันนั้นรุนแรงกว่าที่คาดการเอาไว้ณตอนแรกเป็นอย่างมากและอาจจะต้องใช้การผ่าตัดเข้าช่วยโดยจากการประเมินเบื้องต้นคาดการณ์กันว่าจะต้องใช้เวลาพักรักษาตัวไม่ต่ำกว่า 12 สัปดาห์หรือ 3 เดือนเลยทีเดียวฉะนั้นก็จะเป็นที่แน่นอนเลยว่าจอร์แดน เฮนเดอร์สันจะกลายเป็นนักเตะรายล่าสุดที่ต้องปิดเทอมยาวไปอีกคน และพบกันใหม่ในฤดูกาลหน้า โดยทางจอร์แดน เฮนเดอร์สันได้รับบาดเจ็บหนักในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านพ่ายกับเอเวอร์ตัน 2-0 ในเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยในเกมนี้กัปตันเฮนโดได้รับบาดเจ็บในนาทีที่ 30 จากการกระชากบอลหนีคู่แข่งและกล้ามเนื้อกระตุกอย่างรุนแรงจนล้มลงด้วยความเจ็บปวดทั้งที่ในจังหวะนั้นไม่มีการประทะกับนักเตะของเอเวอร์ตันแต่อย่างใดและการบาดเจ็บในครั้งนี้สร้างความเสียหายอันใหญ่หลวงให้กับลิเวอร์พูลในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนั่นเพราะในเวลานี้ลิเวอร์พูลไม่เหลือเซนเตอร์แบ็กอาวุโสหรือนักเตะอาวุโสคนอื่นๆที่สามารถลงเล่นในตำแหน่งนี้เหลืออยู่ในทีมอีกแล้ว เรื่องนี้ก็ถือเป็นฤดูกาลที่น่าสยดสยองของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากเพราะนักเตะที่ลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของทีมในฤดูกาลนี้ต้องมีอันเป็นไปและได้รับบาดเจ็บด้วยกันทั้งหมดทุกคนยกตัวอย่างเช่น 1 เวอร์กิล ฟานไดค์ได้รับบาดเจ็บ ACL ต้องรับการรักษาด้วยการผ่าตัดและต้องพักรักษาตัวทั้งฤดูกาล 2 โจโกเมสที่รับบาดเจ็บที่หัวเข่าและต้องเข้ารับการผ่าตัดและต้องพักรักษาตัวทั้งฤดูกาล 3 เจอมาเตฟได้รับบาดเจ็บโคนขาหนีบและต้องพักรักษาตัวทั้งฤดูกาลแต่ก็ไม่เปิดเผยวิธีการรักษา 4 ฟาร์มโยได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อน่องต้องใช้เวลาพักรักษาตัวอีกราวๆ 1-2 สัปดาห์และ 5 จอร์แดน แฮนสันได้รับบาดเจ็บโคนขาหนีบและอาจจะต้องพักรักษาตัวทั้งฤดูกาล ซึ่งทั้งหมดนี้นั้นแสดงเห็นว่านักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของลิเวอร์พูลถึง 4 คนได้รับบาดเจ็บหนักและต้องพักยาวทั้งฤดูกาลจากการลงสนามให้กับทีมในฤดูกาลนี้ ส่วนทางด้านแกเรต เซาเกตนะครับผู้จัดการทีมชาติอังกฤษถึงกับปวดหัวในเรื่องนี้เช่นเดียวกันเพราะเขาอาจจะต้องตัดจอร์แดน เฮนเดอร์สันออกจากทีมชาติอังกฤษชุดลุยในศึกยูโร 2021 ในเดือนมิถุนายนออกจากทีมไปเพราะเชื่อว่าต่อให้นักเตะหายกลับมาทันแต่สภาพความฟิตของนักเตะนั้นอาจจะไม่เพียงพอโดยเมื่อช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วจอร์แดน เฮนเดอร์สันก็ได้รับบาดเจ็บหนัก ในช่วงเดือนกรกฎาคม และต้องขึ้นไปรับถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยที่มีผ้าพันแผลที่หัวเข่าซึ่งฤดูกาลนี้เจ้าตัวก็โชคไม่ดีที่รับบาดเจ็บเป็นปีที่2ติดต่อกันนะครับโอ้โห ประสุกเข้าว่าเสาแทรกจริงๆนะฮะต้องไปทำบุญกันแล้วใช่หรือเปล่าสำหรับแฟนบอลหงแดงนะครับโอ้โห แล้วก็เจอกับทีมเอเวอร์ตันก็มาเสียนักเตะอีกนะครับโอ้โหเอเวอร์ตันเนี่ยก็เหมือนจะเป็นทีมที่กินนักเตะของพวกเรานะฮะโอ้โหเซ็งจริงๆ ลิเวอร์พูลกำลังจับตามองสถานการณ์ของเปาโล ดิบาล่าหากนักเตะไม่ต่อสัญญาก็พร้อมดึงตัวมาเสริมทัพในทันที สโมสรลิเวอร์พูลกับกลายเป็นทีมล่าสุดที่มีข่าวว่ากำลังให้ความสนใจในตัวของเปาโล ดิบาล่ากองหน้าตัวเก่งของสโมสรจมาลายยูเวนตุสต่อจากเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาท็อตแนมฮอตสเปอร์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยในตอนนี้นะครับแต่ละสโมสรกำลังสนใจท่าทีและจับตามองสถานการณ์การต่อสัญญาฉบับใหม่ของเปาโล ดิบาล่าว่านักเตะรายนี้จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมเจ้าม้าลายยูเวนตุสก่อนที่ฤดูกาลนี้จะหมดลงหรือไม่นั่นเพราะในเวลานี้สัญญาของดิบาล่ากับยูเวนตุสเหลือเพียงอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นและหากยูเวนตุสต่อสัญญาไม่สำเร็จก็มีโอกาสที่จะเสียดิบาล่าไปแบบฟรีๆหากรอจนถึงเดือนมกราคมปีหน้า โดยรายงานนี้มาจาก go.com นะครับโดยนักข่าวที่ชื่อว่า Paratics ระบุว่าในเวลานี้ทางฟาบิโอ ปาราติชีผู้อำนวยการสโมสรจมาลายูเวนตุสก็ได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์ของเปาโล ดิบาล่าด้วยเช่นเดียวกันว่าในเวลานี้สัญญาฉบับใหม่ของดิบาล่านั้นยังคงดำเนินต่อไปและทางสโมสรกำลังพยายามให้นักเตะรายนี้ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรอย่างน้อยอีก1ปีเพื่อเป็นการกันท่าทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปหรืออย่างน้อยก็ให้ทีมพอมีเวลาที่จะเลือกดีลที่ดีที่สุดก่อนที่จะขายดิบาล่าออกจากทีมไป โดยณตอนนี้นะครับทางยูเวนตุสกำลังพยายามอย่างหนักเพื่อหลีกเลี่ยงการย้ายทีมแบบฟรีๆของเปาโล ดิบาล่าเพราะสัญญาของเขากำลังจะหมดลงในช่วงฤดูร้อนในปี 2022 โดยล่าสุดมีรายงานมาว่าสโมสรลิเวอร์พูลก็เป็นอีกสโมสรที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของกองหน้าทีมชาติอังกฤษด้วยเช่นเดียวกันนะครับและคาดการณ์กันว่าหากเปาโล ดิบาล่ายังไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะเข้าไปเจรจาในดีลนี้ในทันทีนั่นเพราะณตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังมองหากองหน้ารายใหม่ที่ไว้ใจได้เข้าสู่ทีมและจะเป็นการผ่าตัดทีมขนาดใหญ่ในฤดูกาลหน้าและจากที่ในเวลานี้ลิเวอร์พูลกำลังประสบปัญหาการทำประตูคู่แข่งไม่ได้เลยนะฮะ โดยจากแหล่งข่าวในอิตาลีเชื่อว่าเปาโล ดิบาล่าไม่น่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางเจ้าม้าลายยูเวนตุสอีกแล้ว และน่าจะย้ายออกจากทีมม้าลายหลังจบฤดูกาลนี้ นั่นเพราะตั้งแต่โรนัลโดย้ายเข้าสู่ทีมทำให้เปาโล ดิบาล่าไม่ค่อยได้มีโอกาสลงสนามเท่าไหร่นัก โดยในฤดูกาลนี้ดิบาล่ามีโอกาสลงสนามไปเพียงแค่ 8 เกมเท่านั้นในศึกกัลโชเซเรียอิตาลี โดยทำไปเพียงแค่ 2 ประตูกับ 2 แอสซิสต์เท่านั้น และประกอบกับการที่ตัวเขาได้รับบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งทำให้ฟอร์มการเล่นของเขานั้นตกลงไปด้วย และถ้าหากนักเตะยังไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมแล้วก็เชื่อได้ว่าทางยูเวนตุสคงจะยอมขายเขาออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ในทันทีอย่างแน่นอน โดยคาดการณ์ว่าค่าตัวดิบาล่านั้นจะอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่น่าดึงดูดใจสำหรับทุกทีมที่ต้องการดึงตัวเขาไปร่วมทีมนะครับ และเชื่อว่าราคานี้ลิเวอร์พูลน่าจะยอมจ่ายอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าหากต้องการตัวเปาโล ดิบาล่า แล้วแฟนๆนะครับชอบหรือเปล่าสำหรับเปาโล ดิบาล่านะครับ ผู้เชี่ยวชาญแนะให้ลิเวอร์พูลควรไปดึงโอลิเวีย ชิลูมาแทนที่โรเบโต เฟอร์มิโนในฐานะหน้าเป้าธรรมชาติ โทนี่คาซาลิโนนะฮะอดีตกองหน้าเชลซีและผู้เชี่ยวชาญทางด้านการย้ายทีมก็ได้ออกมาแนะนำสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลว่าควรที่จะไปดึงตัวโอลิเวีย ชิลูกองหน้ารูปหล่อจอมเก๋านะฮะในวัย 34 ปีของสโมสรเชลซีให้มาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ในฤดูกาลหน้า หลังจากที่ตัวนักเตะรายนี้กำลังจะหมดสัญญากับทางทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีหลังจบฤดูกาลนี้ และเขากลายเป็นนักเตะหนึ่งในนักเตะฟรีค่าตัวนะครับที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ โดยณตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังประสบปัญหาอย่างหนักในส่วนของเกมรุกของพวกเขาที่ทำประตูไม่ค่อยได้เลยนะครับและลิเวอร์พูลจึงชนะคู่แข่งไปเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นจากทั้งหมด 11 เกมที่ลงสนาม ซึ่งสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นเป็นอย่างดีนะครับว่าสาเหตุที่อันดับในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลกำลังตกลงไปเรื่อยๆนั้น ส่วนหนึ่งไม่ใช่จากสถานการณ์ผู้เล่นบาดเจ็บเท่านั้น โดยเฉพาะในตำแหน่งผู้เล่นกองหลัง แต่ยังรวมไปถึงการที่ทีมทำประตูคู่แข่งไม่ได้นะครับและเมื่อทีมยิงประตูใครไม่ได้แล้วจะไปหาชัยชนะมันจากไหน ซึ่งทางโทนี่ กราซาลิโนก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ผ่านทางทอสปอร์ตว่าก่อนหน้าทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้อาจจะเป็นการเสียชนะที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้เลยก็ว่าได้ หลังจากที่ฟอร์มการเล่นของเขาทำให้ทุกคนในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เชลซีเอาชนะอาร์ตเลนโกมาดริดไปได้ 1-0 ในค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมานั้น จากจังหวะกระโดดตีลังกายิงประตูใส่ทีมตราหมีอย่างสุดสวยฉะนั้นแสดงเห็นเป็นอย่างดีว่าเขายังคงเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม แม้จะมีอายุของเขามากถึง 34 ปีแล้วก็ตามที โดยปกติแล้วนะครับชิลูสามารถเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าได้อย่างสบายๆ เพราะเขาเป็นกองหน้าโดยธรรมชาติที่ลิเวอร์พูลไม่มีอยู่ภายในทีมณเวลานี้ และเขาน่าจะรับบทตัวแทนของโรเบโต เฟอร์มิโนภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปได้เป็นอย่างดี นั่นเพราะว่าชิลูเป็นนักเตะที่มีสัญชาตญาณในการเป็นดาวซัลโวและเป็นกองหน้าหมายเลข 9 ขนาดแท้ ดังนั้นเชื่อว่าชิลูน่าจะเหมาะสมกับสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูล โดยฤดูกาลนี้นะครับโอลิเวียชิลูเพิ่งมีโอกาสลงสนามกับทีมเชลซีไปเพียง 5 เกมเท่านั้นในศึกพรีเมียร์ลีกและดูเหมือนว่าหลังจบฤดูกาลนี้ทางเชลซีน่าจะปล่อยตัวเขาออกจากทีมไปแบบฟรีๆฉะนั้นถือเป็นโอกาสที่ดีที่ลิเวอร์พูลจะไปดึงตัวนักเตะจอมเก่ารายนี้มาร่วมทัพ เพราะความสามารถของเขาสามารถเล่นให้กับลิเวอร์พูลได้และลิเวอร์พูลน่าจะได้รับประโยชน์จากดีลนี้อย่างแน่นอนโดยเฉพาะการลงสนามในฐานะตัวสำรองที่สามารถลงมาเปลี่ยนเกมได้เพราะที่ผ่านมาทั้งดิวอกโอลิกี้และเชดันเชกิลี่ทั้งสองคนไม่ใช่นักเตะที่สามารถเปลี่ยนเกมให้กับทีมได้เลย โทนี่คลาสซาลิโนกล่าวกับทอสปอร์ตนะฮะโอ้โห ก็ฟอร์มกำลังเยี่ยมเลยฮะสำหรับโอลิเวียชิลูนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับเชิญร่วมเสนอในการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยอย่างสุภาพนะครับชอบไหมดีบาล่าชอบไหมโอลิเวียชิลูลองพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในช่วงเย็นสวัสดีครับ